สวัสดีชาวโลก สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีท่านที่เข้ามาชมใหม่ ท่านที่มาชมเก่า ท่านที่มาชมประจำ ท่านที่ชมไม่ประจำ สวัสดี คนต่างชาติ คนต่างภาษา คนต่างเผ่าพันธุ์ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องยิปซีสะท้านแมจิกนะครับ อ่ะวันนี้จะเปิดไพ่สถานดูสถานการณ์คนที่เกิดวันพุธ นะครับ พุธที่สิบกรกฎาคมนะครับมา มาเตรียมรับชมกันครับ เริ่มจับไพ่ใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สถานการณ์ใบแรก ขึ้นไม้เท้าแปลว่าท่านต้องกระตือรือร้นแล้วล่ะต้องดีดหน่อยต้องเด้งใส่หน่อยนะครับ หมายถึงการเดินทางระยะสั้นก็ได้หมายถึงการ อ่าเข้าคอร์สเรียนอะไรที่ ระยะสั้นอ่ะสองเหรียญการเงินหมุนติ้ว The Magician มันจะมี สังหรณ์เนื้อลางบอกเหตุอะไรบางอย่างชี้นำให้ท่านอ่ามาพร้อมกับไพ่กงล้อด้วย จันทร์อังคารพุธมาทุกวันเลยนะควีนดาบเนี่ย ท่าทางจะเครียดกันเยอะ <laughs> สิบไม้เท้า เก้าถ้วย สองดาบ สามเหรียญแล้วก็ไพ่เดท เดทแปลว่าจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ Magician ไพ่ใหญ่ The Wheel of Fortune ไพ่ใหญ่ Death ก็เป็นไพ่ใหญ่นะครับ ดูจากหน้าไพ่นะครับดูจากหน้าไพ่ ไม่สบายตาสุดแล้วใบนี้ เมื่อวานก็มีลูกค้า ที่เป็นผู้หญิงสุภาพสตรี เปิดพื้นดวงปุ๊บ ได้ไพ่เดทใบที่สองหน้าตา ซีดเซียวทันทีเหมือนหน้าทอดสีทันทีพี่หนูจะตายใช่ไหมเออมึงตายแน่ภายในเจ็ดวันอะแต่ไม่รู้เดือนรู้วันพศนะเว้ย <laughs> Death ไม่ได้แปลว่าความตายในความหมายของไพ่ยิปซีตามสถิติที่ผมดูมาเนี่ยไม่มีใครตายด้วยไพ่ Death จากที่ผมดู ส่วนมากจะ Hangman แต่มันก็ไม่ได้ว่าขึ้นมาใบเดียว มันก็มีไพ่อื่นประกอบด้วย อ่ะนะครับ โดยภาพรวม โดยภาพรวมนะครับ เด่นๆนะไพ่ใหญ่มันส่งผล แต่ท่านก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ มันเหมือนว่าท่านต้องการจะจบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันมันร้ายๆแรงๆอ่ะ เออ คือถ้าตัดจบอันนี้ได้แล้วทุกอย่างมันก็จะปรับสมดุลใหม่ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร อืมไพ่เดทอะขึ้นอ่ะ อืม แต่ที่ต้องแน่ๆต้องระวังเรื่อง การเจ็บไข้ได้ป่วย โดยกระทันหัน กระทันหันก็คือเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับ เรื่องสุขภาพของไพ่เดทเนี่ย นี่คือเรื่องสายตาไมเกรนนะครับไพ่สองดาบนะครับ เนี่ย เจ็บป่วยกล้ามเนื้อนี่โรคไขมันอ่านะครับนี่คือเรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องการงานหนึ่งไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าสิบไม้เท้า นั่นเหมือน มันถึงทางตันเหรอการงาน ไม่ครับไม่มีมี ถ้าท่านเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานของคนอื่นเขาอะไม่แปลกหรอกที่ท่านจะเจอทางตันไปต่อไม่ได้แล้วตำแหน่งเต็มตำแหน่งตัน นี่คือการเรียนรู้เพิ่มเติม จาก เหมือนท่านจะอยากทำอาชีพขายของออนไลน์หรือขายหรือ ทำอาชีพตั้งนู่นทำนี่ อันนี้คือไพ่เรียนรู้ระยะสั้นนะครับ เมื่อท่านเรียนรู้ระยะสั้นปุ๊บท่านก็เอาเอามาใช้ได้ทันทีไม่ไม่เหมือนเรียนต้องเรียนจบม หก ต้องไปต่อปริญญาตรีอ่ะไม่ใช่ครับ อันนี้เรียนระยะสั้น แล้ว The Magician เนี่ยมันจะมีความคิด ความรู้สึกลางสังหรณ์เซนส์อะไรบางอย่างนะครับที่พิเศษออกมาที่ดูเหมือนแตกต่างไม่เหมือนชาวบ้าน บางทีอาจจะเป็นในรูปแบบของความฝันก็ได้ สิ่งที่ท่านได้รับนั่นแหละ บอกได้เลยว่าปัญหาที่การที่จะออกจาก วิธีการนะวิธีการที่ออกจากปมปัญหาที่ท่านเจออยู่นะครับ ก็คือเซนส์สัมผัสนั่นแหละ ใช้สัมผัสที่ท่านเชื่อว่าอันนี้แหละกูเลือกอันนี้แหละ ใช่แล้วก็ตัดสินใจทำไปแบบนั้นแหละครับ ไพ่ The Wheel of Fortune เป็นไพ่ ใบที่สอง เราจะไพ่ Judgment ที่เขาเรียกว่า ช่วงจังหวะชีวิตมันจะเปลี่ยนนะครับ แต่ไอ้ที่ผมดูเนี่ยมันระยะสั้นมันแค่เจ็ดวันนะครับ แต่มันก็ต้องมีอะไรที่เปลี่ยนเปลี่ยนท่านแบบคนละเรื่อง หรือถึงวาระของท่านและทีที่ท่านจะต้องอ่าดวงมันหมุนขึ้น แต่ไพ่เดทเนี่ยอย่างน้อยอ่ะท่านต้องต้องเจออะไรที่แย่ๆแล้วมันถึงจะกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเจออะไรที่หาทางออกไม่ได้ นะครับ ท่านก็ควรจะออกทางเข้านั่นแหละ <laughs> เฮ้ย กูเครียด กูเอาจริง เออ จะไปจริงจังมันมากชีวิตอะหาความสุขใส่ตัวเลยครับ อืมเงินสุขภาพย่ำแย่นะ อ่ะ ดูเรื่องการเงินนะครับ สองเหรียญ สามเหรียญ สามเหรียญสามารถทำเงินได้มากมายเนี่ย สังหาริมทรัพย์ อ่า นี่คือพูดประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเทคโนโลยีความทันสมัยทันสมัย อะไรที่มันออกมาจากความสามารถ อันพิเศษ ที่ท่านมีอ่ะ คนอื่นไม่มีแต่ท่านมีอ่ะ เอาความสามารถพิเศษนั้นมาสร้างเงินสร้างรายได้ได้นะ เช่นอาชีพหมอดูอย่างผมเนี่ยก็ใช่สามเหรียญการเงินสามเหรียญ เช่น ขับรถอย่างเงี้ย เช่น พูดเก่งสามารถขายได้ไวอะไรประมาณแบบนี้ หรือว่ารูปร่างหน้าตาสวยก็ไปเป็นโคโยตี้พิตตี้เป็น พี อาร์ พรีเซนต์นั่นน่ะใช่งานพิเศษสามเหรียญไม่ถือว่าย่ำแย่นะครับ อืมถ้างานมันคือเงินมันตึงเงินที่ได้เป็นประจำของท่านนะมันออกตึงเพราะฉะนั้นสามเหรียญน่ะนั่นคือเหมือนรายได้เสริมรายได้ที่เข้ามาเป็นรายได้พิเศษ บางทีมันเยอะกว่าทำเงินเดือนอีกนะครับ อ่ะนะครับต่อมาเรื่องการงานการเงินและเรื่องความรัก ก็ไม่มีความรักที่ดีๆเด่นๆแต่มีเก้าถ้วยเนี่ยเก้าถ้วยคือไพ่รักซ้อนนะครับไพ่รักซ้อนนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุให้ท่านเนี่ยต้องจบ ซึ่งผมไม่ได้แนะนำให้ท่านว่าต้องไปจบความรักที่มันห่วยที่ ท่านต้องใช้ดุลพินิจของท่านนะครับไพ่มันชี้นำหรือเปล่าก็อยู่ที่ท่านจะคิดเพราะว่า ไอ้เนี่ยมันแปลว่าจบแล้วเริ่มต้นใหม่ มันอาจจะเรื่องงานก็ได้นะครับมันอาจจะเรื่องงานก็ได้อาจจะเรื่องการเงินก็ได้แต่มันเป็นปัญหาใหญ่ที่ ท่านถึงวาระที่ต้องใช้ยาแรงอ่ะคือต้องแลกกันอ่ะแลกกันหมัดก็ต้องหมัดอ่ะผัดกันต่อยคนละทีแล้วใครไปก่อนก็ไปอะไร อืมหรือไม่ก็ใส่ไปทีเดียวให้มันพังกันไปข้าง ไม่ดีนะอย่าไปทำนะว่า <laughs> พูดไปงั้นแหละเออแต่บางครั้งอ่ะ บางครั้งอ่ะ เราเจอคนชั่วคนที่ไม่ ไม่มีเหตุผล ไม่สนใจความถูกต้องสนใจแต่ความรู้สึกของตัวเองเจอคนพวกนี้ไม่จำเป็นต้องใจดีครับไม่มีประโยชน์นะครับ ครูบาอาจารย์สอนผมเคยจะผมก็เคยเจอเรื่องคนพวกเนี้ยทุกวันนี้ผมก็เจออยู่ครูบาอาจารย์ก็บอก ให้ใช้หลักธรรมะ มันมันไม่มันไม่สนใจธรรมะไปธรรมะกับมันมันก็แทงผมตาย ก็ได้ไงก็ต้องใช้หลักกฎหมายกฎหมายมันก็ไม่กลัวอีกอืม แล้วกฎหมายก็ทำอะไรมันไม่ได้อย่างเงี้ยอืม นั่นคือเรายังไปไม่สุด ถ้ามันกวนจิตกวนใจทำให้เราไม่มีความสุข มันจะดึงให้ชีวิตเราตกต่ำด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่า เรา ได้อัดอั้นเราได้ อะไรอ่ะเก็บไอ้ปัญหาเรื่องนี้ไว้อยู่นมนานหาทางออกไม่ได้หาทางออกไม่เจอสักทีไม่รู้จะถีบให้มันกระเด็นออกจากชีวิตได้ยังไงเมื่อไหร่นั่นแหละครับถึงเดทถึงวาระกงล้อมันก็ถึงวาระแล้วนะครับอ่ะเรื่องสุขภาพอย่างที่ผมบอกอุบัติเหตุบริทำบุญบริจาคเลือดบริจาคโลงศพนะเป็นการสร้างทานสร้างบารมีเสริมนะครับ ไอ้นี่ คือบางทีการเป็นคนใจแข็งนะครับมันช่วยให้เราหลุดพ้น จาก การถูกโกงถูกเอาเปรียบ การใจแข็งบางทีทำให้เรา เอ่อ รอดพ้นนะครับ จากสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่โดนกดขี่ข่มเหงมาตลอด มันก็ใช่ มันจะอดทนไปถึงไหนกันบางทีอ่ะ อย่าเชื่อในสิ่งที่ท่านไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง หรือได้ยินกับหูตัวเองนะครับ เนี่ยสองดาบอ่ะส่วนมากจะเป๋ เป๋ไปกับอะไรอ่ะ ข้อมูลข่าวสารที่ไม่เป็นจริงเรียกว่าข่าวลือก็ได้นะครับแต่ที่เป็นอาชีพที่ดีอาชีพก็เกี่ยวกับออนไลน์ สื่อสารมวลชนทุกรูปแบบเนี่ยคือสองดาบหมดแหละครับอืมไพ่เดทเป็นไพ่สรุปอืมเป็นไพ่สรุปนะครับ ท่านต้องรู้อยู่แล้วอ่ะทุกคนก็มีปัญหาทั้งนั้นไม่มีใครไม่มีปัญหาหรอกใครมีปัญหาคือ มันไม่ใช่คนปกติหรอกมันเป็นคนประหลาดอย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> มีปัญหาทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นเมื่อเจอปัญหาปัญหามันใหญ่นะครับปัญหามันใหญ่นะครับ มันมันอาจจะไม่ใหญ่หรืออาจจะใหญ่ก็ได้แต่ถ้ามันขึ้นไพ่เดทมานั่นแหละคือต้องจบ ด้วยแรงกระชากด้วยทันทีทันใดทันควันเหมือน คุณมีปัญหาเรื่องงานทำงานหนักคุณไม่ไหวคุณไม่อยากทำคุณเบื่อคุณไม่จำเป็นต้องเขียนล่วงหน้าก่อนหนึ่งเดือนสามสิบวันอะไรทั้งนั้นอ่ะกูไปแม่งเลยปึ๊บๆนั่นแหละไพ่เดทเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มันมีไพ่งานขึ้นมาตัวแรกด้วยนะครับ งานเดินทางงานสัญจรอ่ะนะครับนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมคนที่เกิดวัน พุธนะครับวันพุธที่สิบ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับเป็นเป็นภาพรวมนะครับ มันไม่สามารถที่จะ ดูแล้วตรง เป๊ะๆกับใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่อาจจะมีบ้างที่มันตรงกับสิ่งที่ท่านบางท่านเจออยู่เผชิญอยู่และกำลังหาทางออกอยู่นะครับอย่างถ้าเราไม่ได้ตรงต้องดูกันวัดกันหนึ่งต่อหนึ่งเลยหมอกับลูกค้าเนี่ยเมื่อวานก็มีลูกค้ามา ก็ใส่สักกระจายครับ หาดูได้นะครับผมได้ถ่ายทอดสดไปแล้วนะครับเน้นความบันเทิง และความรุนแรงตอบโต้กัน คนบางคนต้องใช้ยาแรงครับไอ้น้องคนนี้ก็มีไพ่เดทในพื้นดวงด้วยเพราะฉะนั้นเขาชอบอะไรที่ตรงไปตรงมาอยู่แล้วเช่นกันครับมันถึงเวลาถึงจังหวะวาระที่ท่านจะต้องตรงไปตรงมาสิ่งที่ท่านเป็นทุกข์ท่านรับไม่ไหวแล้วท่านก็ต้องพูดท่านก็ต้อง แสดงออกให้รู้ว่ากูไม่ทนกูไม่เอากูไม่ไหวแล้วนะครับไม่งั้นมันคือการทำร้ายตัวเองทางอ้อมนะครับไม่เคารพตัวเองในทางอ้อม แล้ว สิ่งที่ท่านจะได้รับจากการผลที่ได้รับจากการไม่เคารพตัวเอง หรือไม่ ไม่รักตัวเองนั่นคือท่านใช้ชีวิตลำบากเจอแต่ปัญหาเจอแต่อุปสรรค เจอแต่อะไรที่มันถ่วงความเจริญทำท่าจะดีแล้วก็พังนั่นแหละครับ นั่นแหละเมื่อท่านไม่เคารพตัวเองเพราะฉะนั้น ใครที่ไม่ได้ให้เกียรติ หรือให้ความสำคัญไม่รู้จักบุญคุณไม่รู้จักสิ่งดีๆที่เราตอบแทนให้ก็ไม่จำเป็นต้องไปเคารพหรือไปเกรงกลัวหรือไปทนอยู่นะครับรักตัวเองให้มากที่สุดดีกว่านะครับอ่ะก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่าน ที่ทุกท่านเคารพนับถือศรัทธานะช่วยคุ้มครองนะครับให้ท่านปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บปลอดภัยจากอุบัติเหตุปลอดภัยจากคนที่ปองร้ายปลอดภัยจากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งมวลไม่ว่า จะเป็นโลกจริงหรือโลกหลังความตายหรือโลกที่พิสูจน์ไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ท่านมีอ่าขอให้ท่านมี บารมีบุญทานมาช่วยรองรับ เกื้อหนุนให้ท่าน ผ่านทุกๆปัญหาไปได้นะครับมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดรู้เท่าทันนะครับ เซนส์และสัมผัสของท่านนะครับให้บอกในชุดเนี้ยเซนส์และสัมผัสของท่านที่ท่านรู้สึกควรจะทำอะไรก็นั่นแหละใช่แล้วนะครับบางทีท่านอาจจะ หาทางออกไม่เจอท่านก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรกับมันหรอกครับเดี๋ยวมันจะมีของมันเองทางออกอะ ถ้าไม่มีทางออกก็ออกทางเข้าแหละ <laughs> แหละที่ผมบอก อ่ะนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอ่าสวัสดีท่านที่เข้ามาชมใหม่ด้วยแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่ชมประจำหรือไม่ประจำด้วยนะครับก็ ขอความเมตตานะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คิดอย่างไรกับการดูดวงแบบนี้หรือการวิเคราะห์หรือการ ส่งเสริมส่งพลัง ทัศนคติ ใช้วิธีคิดวิธีนำพาชีวิตมีความสุขผมมีเจตนาที่อยากให้ทุกท่านนะ นะครับ เข้าใจศักยภาพรู้ถึงศักยภาพตัวเองแล้วเอาออกมาใช้ช่วยเหลือตัวเองสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวเองนะครับสร้างตัวเองขึ้นมาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่นเสมอไปนะครับนี่นี่คือสิ่ง ที่ผมตั้งใจนะครับแล้วก็ต้องการสร้างให้คนมีความรู้แล้วก็เคารพตัวเองและเข้าใจในศักยภาพตัวเองออกมาใช้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้กัน อยู่กันไปนานๆนะครับอย่าทิ้งกันนะครับขอบคุณมากพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ